Text neck syndrome อาการของคนติดมือถือ สวัสดีค่ะ หมอตุ๊กตา Divana Thai Med นะคะ อาการปวดคอ บ่า ไหล่ และสะบัก ซึ่งมีสาเหตุมาจากการเล่นมือถือเป็นเวลานานติดต่อกันมากกว่า สิบ ชั่วโมง เสี่ยงต่อการเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทส่วนคอได้ หรือเรียกว่า Text neck syndrome ค่ะ อาการของโรค Text neck syndrome มีหลายระดับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการเริ่มจากเล็กน้อยนะคะ ซึ่งก็จะมีอาการปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ มีอาการอักเสบของกล้ามเนื้อ บ่าไหล่ต้นคอค่ะ หรือลามไปจนถึงมีอาการรุนแรงมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอาการชา แขนอ่อนแรง ลามไปถึงมือได้ค่ะ สังเกตอาการที่เป็นสัญญาณเตือนได้ดังนี้ค่ะ ปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังบริเวณบ่า คอ สะบัก มีอาการอ่อนแรง